สวัสดีครับ สำหรับท่านที่มีภาวะปวดเข่าด้านหน้า ทั้งแบบเรื้อรังและเฉียบพลัน อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจใช่ไหมครับว่า ภาวะปวดเข่าด้านหน้าของเรานั้นเป็นภาวะใด และต้องรักษาอย่างไรให้หายเป็นปกติ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอภูมิจะมาอธิบายว่า ภาวะปวดเข่าด้านหน้าแต่ละตำแหน่งเกิดจากอะไร และต้องรักษาอย่างไรให้หายเป็นปกติครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ คลินิกลดปวดและบำรุง กระดูกและข้อ โดยหมอภูมิครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะปวดเข่าบางคนเป็นเฉียบพลันบางคนเป็นเรื้อรังเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าในโรคต่างๆเนี่ยอาจจะมีแค่ข้อเข่าเสื่อมแต่จริงๆแล้วการบาดเจ็บที่หน้าเข่าเนี่ยมีได้จากหลายสาเหตุนะครับซึ่งเราจะขอแบ่งเป็นโดยที่มีลูกสะบ้าเป็นจุดกึ่งกลางนะครับก็จะมี ปวดลูกสะบ้าตรงกลางเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็มีบนลูกสะบ้าเข่าด้านในเข่าด้านนอกแล้วก็ใต้ลูกสะบ้าเป็นแกนตามจุดและตำแหน่งนะครับซึ่งจะขอแบ่งง่ายๆนะครับคือลูกสะบ้าเนี่ยจะเป็นวงกลมสีฟ้านะครับส่วนด้านบนลูกสะบ้าเนี่ยจะเป็นในแอเรียส่วนสีชมพู ส่วนข้อเข่าด้านในจะเป็นส่วน สีเขียว ส่วนข้อเข่าด้านนอกจะเป็นรูปวงกลมแอเรียสีดำนะครับส่วนในกลุ่มของเข่าด้านล่างใต้ลูกสะบ้าเนี่ยจะเป็นในกลุ่มของสีแดงนะครับส่วนใต้หัวเข่าเลยจะเป็นแอเรียยาวเป็นขีดเนี่ย เป็นซ้ายกับขวาเนี่ยจะเป็นในกลุ่มของสีส้มนะครับถ้าจะแบ่งตรงจุดศูนย์กลางก่อนนะครับเมื่อ ในบางกลุ่มที่เป็นในกลุ่มของ ตรงสีฟ้านะครับก็อาจจะเป็นในกลุ่มของลูกสะบ้าอักเสบหรือว่าจะเป็นในกลุ่มของกระดูกอ่อนใต้ลูกสะบ้าอักเสบหรือจะเป็นในกลุ่มของถุงน้ำใต้ลูกสะบ้าอักเสบนะครับซึ่งในกลุ่มนี้อาจจะเกิดใน คนที่งอเข่าบ่อยหรือว่าในกลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวการวิ่งซึ่งการอักเสบส่วนนี้ก็จะเป็นหลักๆที่เป็นในกลุ่มลูกสะบ้าอักเสบนั่นเองนะครับหรือว่าในใต้ลูกสะบ้าอักเสบซึ่งถ้ามีการอักเสบในตรงกลุ่มนี้เราอาจจะต้องทำให้ลูกสะบ้าเราได้พักนะครับซึ่งการรักษาถ้าเป็นในเฉียบพลันเราจะใช้หลัก อาร์ ไอ ซี อี ได้เช่นกันนะครับซึ่งในหลักทั้งหมด ของในกลุ่มการอักเสบทุกอย่างเนี่ยเมื่อมีการอักเสบเฉียบพลันเนี่ยเราใช้หลัก อาร์ ไอ ซี อี เพื่อให้ได้พักเต็มที่ก่อนนะครับส่วนการเลือกใช้อุปกรณ์ในแต่ละตำแหน่งตามจุดเนี่ยเดี๋ยวขออธิบายอีกทีหนึ่งนะครับหรือในบางรายตรงบริเวณที่เป็นตัวตรงลูกสะบ้าอักเสบแต่ผิวด้านบนนูนๆเนี่ย จับไปแล้วอาจอักเสบบริเวณตรงผิวลูกสะบ้าลักษณะการใช้งานคือคุกเข่าบ่อยแล้วก็เข่าสีกับพื้นแล้วก็อาจจะคุกเข่าเช็ดพื้นหรือว่าคุกเข่าทำอะไรบางอย่าง อาจทำให้ถุงน้ำตรงเหนือบริเวณของลูกสะบ้าอักเสบได้นะครับครับในส่วนถัดไปก็จะเป็นในกลุ่มของ ทิศทางด้านบนนะครับเหนือลูกสะบ้าตรงนั้นจะเป็นบริเวณของเอ็นที่ชื่อว่า quadriceps นะครับเป็นเอ็นที่มีหน้าที่ทำให้เราเหยียดเข่าได้ยืนได้กระโดดได้นะครับเป็นการเอ็น jumping ที่ต่อกับกล้ามเนื้อ quadriceps นะครับ ซึ่งบริเวณนี้อาจจะมีการอักเสบจากการที่มีการ jumping บ่อยหรือเป็นนักวิ่งนะครับทำให้ตรงบริเวณนี้เกิดการอักเสบ ซึ่งหลักการหลักๆก็คือนอกจากการพัก อาร์ ไอ ซี อี แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องใช้วิธีการที่เรียกว่าลดแรงกระชากสะสมที่เอ็นบริเวณนี้จะไปกระชากตรงจุดเกาะก็คือกระดูกลูกสะบ้า เราอาจจะใช้สิ่งที่เรียกว่า quadriceps strap นะครับ หรือว่าที่รัดตัวของกล้ามเนื้อ quadriceps เพื่อลดแรงกระชาก มาที่บริเวณของเอ็น quadriceps ที่กระชากกับตรงในกลุ่มของตัวลูกสะบ้านะครับ ถัดไปนะครับก็จะดูด้านล่างนะครับ ก็เป็นวงกลมสีแดงเนี่ย ในกลุ่มนี้ก็คือเป็นลักษณะของกายวิภาคในส่วนของเอ็นที่ชื่อว่าเอ็นลูกสะบ้านะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าตรงบริเวณนี้อักเสบเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ไว้เหยียดเข่าเช่นกันนักวิ่งได้เหมือนกันนะครับ นักฟุตบอลที่มีแรงสปรินต์แรงกระชาก หรือว่าในกลุ่มของคนที่ยืนนานๆ ตัวนี้ก็จะมีการเกร็งสูงเนี่ยในกลุ่มบริเวณนี้ที่มักจะเป็นส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นในกลุ่มของเขาเรียกว่าเอ็นลูกสะบ้าอักเสบ การรักษาในกลุ่มนี้ถ้าเป็นบริเวณนี้เนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มของตัว patella tendon strap นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่รัดเอ็นลูกสะบ้าหลักๆ คือลดแรงกระชาก บริเวณเอ็นลูกสะบ้าที่ไปกระชากที่ทำให้เกิดแรงส่งผลไปยังให้เกิดการอักเสบนะครับ ซึ่งตรงบริเวณที่จุดแดงๆเนี่ยมันอยู่ที่ว่าการอักเสบนั้นอยู่ตรงบริเวณใดนะครับ เราอาจจะรัดเหนือบริเวณที่มีการอักเสบเพื่อลดแรงกระชากที่ไปกระทำกับเอ็นลูกสะบ้าอักเสบครับ หรือในบางกลุ่มที่เจอในอายุน้อยมาหน่อยอย่างวัยหนุ่ม หรือว่าวัยเด็กนะครับ อาจจะมีปุ่มนูนๆตรงบริเวณของตัวจุดเกาะของลูกสะบ้า ในกลุ่มนี้เขาจะเรียกชื่อการภาษาอังกฤษว่า Osgood Schlatter Disease นะครับ ก็เป็นปุ่มกระดูกชนิดหนึ่งที่มีการพอกออกมาทำให้เกิดแรงกระชากสะสมนั้นสูง การอักเสบอาจจะเกิดขึ้นได้และอาจจะใช้ตัว Patella Strap ในเบื้องต้นก่อนถ้าหายก็เป็นวิธีที่ลดการอักเสบได้สูงครับ ส่วนการพิจารณาขั้นต่อไปเนี่ยอาจจะต้องพบคุณหมอเพื่อพิจารณาในการรักษาต่อไปครับ ครับ ถัดมานะครับจะเป็นทรงโซนสีส้มนะครับที่อยู่ใต้ลูกสะบ้า แต่ว่าเหนือเอ็นลูกสะบ้านะตำแหน่งนี้ที่จะเจอได้บ่อยนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุ จากการ jumping หรือการเล่นกีฬาเนี่ยในกลุ่มนี้ที่จะเจอได้ก็จะเป็นในกลุ่มของหมอนรองกระดูกด้านหน้า เกิดการบาดเจ็บนะครับ หรือว่าจะเป็นในกลุ่มของเอ็น ที่ยึดระหว่างตัวลูกสะบ้ากับกระดูกด้านข้างนั้นเกิดการบาดเจ็บครับ ในกลุ่มนี้คือถ้าเกิดการบาดเจ็บอาจจะมีการพักเข่าหรือการ งดเล่นกีฬาในเบื้องต้นนะครับ เพื่อลดการบาดเจ็บ ส่วนการหลักการถ้าเป็นเฉียบพลันเนี่ยก็ใช้หลัก อาร์ ไอ ซี อี เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดการป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเนี่ยในกลุ่มนี้ที่จะลดการบาดเจ็บของเอ็นลูกสะบ้า หรือว่าในกลุ่มของหมอนรองกระดูกอักเสบเรื้อรังเนี่ยในกลุ่มนี้เราอาจจะใช้ในกลุ่มของตัวที่เป็นที่เรียกว่าตัวประคองแบบ knee spider หรืออาจจะเป็นในกลุ่มของที่รัดเข่าแบบที่มีล็อกตัว เอ็นใต้ลูกสะบ้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบล็อกแบบพิเศษเพื่อลดการอักเสบ หลักๆ คือไม่ให้เกิดการ jumping ด้วย แล้วก็ลดแรงให้แรงผ่านจากตัว เอ็นด้านบนแล้วข้ามไปด้านล่าง โดยให้ผ่านตรงนี้น้อยที่สุดครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นโซน สีเขียวนะครับ ในกลุ่มนี้ก็คือจะเป็น เข่าด้านในอักเสบ ส่วนใหญ่จะเกิดได้จากตามพยาธิสภาพเนี่ยอาจจะเป็นในกลุ่มของเอ็นยึดข้อเข่าด้านใน หรือว่าเรียกว่า เอ็ม ซี แอล นะครับ หรืออาจจะเป็นหมอนรองกระดูกเข้าด้านใน หรือว่าที่เรียกว่า medial meniscus บาดเจ็บนะครับ แต่ถ้าใต้ลงมาเลยตรงเขียวด้านล่างเนี่ยจะเป็นจุดเกาะใกล้กระดูกเนี่ยอาจจะเป็นตรงจุดกระชากของ เอ็น สาม เอ็น ตรงบริเวณนั้นนะครับ เขาจะเรียกจุดเกาะตรงนั้นว่า pes anserinus นะครับ การกระชากซ้ำๆทำให้เกิดการบาดเจ็บตรงนั้นก็เรียกว่าถุงน้ำใต้เอ็นเหนือกระดูกอักเสบนะครับ อาจจะเกิดในตอนบริเวณที่ขึ้นบันไดหรือลงบันไดและเกิดการบาดเจ็บ อาจจะเกิดในผู้หญิงบ่อยหน่อยนะครับ หรือที่ผู้สูงอายุเจอได้บ่อย ลักษณะอาจจะเจอในผู้หญิงและมีน้ำหนักสูงบริเวณนั้นแรงกระชากเลยสูงทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณนั้นครับ เช่นกันถ้าไปดูเข่าด้านนอกนะครับบริเวณจุดโซนสีดำเนี่ย หลักๆอาจจะเป็นในกลุ่มของการบาดเจ็บที่เกิดจากการล้มหรือการกระชากสะสมเนี่ยในกลุ่มนี้ก็จะแบ่งเป็นในกลุ่มของอันแรกที่พบได้บ่อยนะครับก็เป็นเอ็นยึดข้อเข่าด้านนอกอักเสบ หรือว่าชื่อว่า lateral collateral ligament บาดเจ็บนะครับ หรือในนักวิ่งได้ที่เจอได้บ่อยเลยนะครับ ก็คือ ไอ ที band syndrome นะครับ ก็คือเป็นเอ็นด้านนอกที่ชื่อ ไอ ที band เนี่ยเกิดการวิ่งและเกิดการเสียดสีกับกระดูกหรือเอ็นทำให้เกิดการบาดเจ็บของเอ็นที่ชื่อ ไอ ที band นะครับ ในกลุ่มการบาดเจ็บของทั้งเข่าด้านในและเข่าด้านนอกเนี่ยเกิดการบาดเจ็บบริเวณนี้นอกจากการใช้หลัก ไอ ซี ที่ลดการอักเสบและได้พักแล้วนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะใช้ที่รัดเข่าแบบมีแกนเหล็กไฟเบอร์ด้านข้าง หรือถ้าก็ต้องการล็อกหน่อยอาจจะเป็นล็อกที่ลูกสะบ้าด้วยแล้วรัดด้านล่างลงมาด้วยเนี่ยเพื่อลดการกระชากหรือทำให้เกิดการได้พักของบริเวณของตัวเอ็นยึดข้อเข่าทั้งสองข้างนะครับ แต่ในรายที่เป็นสูงขึ้นมานะครับ เราอาจจะใช้ในตัวของ knee spider เพื่อลดแรงกระชาก ที่เป็นกระทำกับตัวบริเวณเอ็นด้านข้าง หรือในรายที่เป็นหนักขึ้นมาหน่อยนะครับ อาจจะใช้ในกลุ่มของเอ็นยึดข้อเข่าแบบมีแกนเหล็กล็อกด้านข้างนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บของเอ็นข้อเข่าด้านข้างนะครับ ซึ่งหลักการที่ตามตำแหน่งเนี่ยอาจจะดูว่าในแต่ละตำแหน่งเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ พอเรารู้ว่าเกิดจากอะไรเนี่ยมีการอักเสบสะสมเนี่ยหลักการคือถ้าเป็นจุดที่มีการกระชากบ่อยๆอย่างเอ็นที่ชื่อ quadriceps หรือเอ็นลูกสะบ้าเนี่ยเราก็ใช้หลักการที่ลดแรงนะครับ ก็ลดแรงกระชากไปที่บริเวณนั้นนะครับ ส่วนด้านอื่นที่มีเกิดการกดทับหรือแรงกระแทกบ่อยๆเนี่ยเราก็ใช้หลักลดแรงกระแทกนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งที่เกิดการรักษาอย่างเช่นการฉีดลดการอักเสบหรือการฉีดกระตุ้นสร้างเอ็นอย่างเช่นในโปโลหรือ พี อาร์ พี หรือเกล็ดเลือดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เป็นนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรักษากับคุณหมอภูมิ หรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ